ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เก้าสิบเก้า คืนในป่าของพี่บักจิมมี่ challenge ของคลิปนี้คือ ห้าร้อย วัน และอีกอย่างคือต้องสร้างฐานทัพนอกแคมป์ไฟให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย แน่นอนว่าพอจบคลิปพี่บักจิมมี่จะให้น้องๆ เอฟ ซี โหวตกันว่าฐานทัพของพี่บักจิมมี่สวยไหมให้ผ่านหรือไม่ผ่าน คอมเมนต์กันตามตรงได้เลยนะ ถ้าไม่ผ่านพี่บักจิมมี่ก็พร้อมจะปรับปรุงให้สวยขึ้นในทุกๆคลิปนี้พี่บักจิมมี่ตั้งใจทำมาก ก่อนจะไปรับชมกันก็กดคนละหนึ่งไลค์เพื่อรับพรโชคดีไปใช้กันในปีใหม่นี้ด้วยนะ เริ่มต้นวันที่หนึ่งอีกแล้วทำไมเปิดคลิปไม่รอเลยอะว้ายทำไมเสียงคันตูดจังเป็นแบบนี้
เอาเป็นว่าคลิปนี้คันตูดจังไม่อยู่นะ ผมจะไม่ฝืนพากย์ทับแทนแล้วกันพากย์เสียงคันตูดจังแล้วมันขนลุกอะ
ได้ไม้มาแล้วก็นำไปใส่เครื่องบดทับแผนที่ถ้าไม่อยากหลงทางในใจเธอ
อ๋อเออหมุกเฮียอะไรเนี่ย
แน่นอนว่าวันที่หนึ่งเราก็ต้องทนตัดไม้อย่างยากลำบากไปก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่มีขวานดี ชีวิตในช่วงนี้มันก็เลยต้องยากหน่อย เอาหน่าชีวิตคนเรามันก็ต้องลำบากไปก่อนมีความสุขเลยนะ แคมป์ไฟเลเวลสามแล้วเจ๋งแจ๋วผมเลือกที่จะไปหาไฟคริสต์มาสจากหมาป่ามากกว่าการตัดต้นไม้นะ ว่ามันก็มีโอกาส drop หนังหมาป่าไว้ไปแลกด้วยโคตรคุ้มช่วงแรกเรายังไม่มีหม้อทำอาหารเราก็เลยต้องกินเนื้อเน่าๆของหมาป่าประทังหิวกันไปก่อนนะใกล้เช้าแล้วก็ได้เวลาหาเท้ากระต่ายไว้เตรียมไปแลกอย่าลืมปลูกต้นไม้ไว้ติดแคมป์ด้วยนะตอนกลางคืนจะได้มีไม้ตัดแลกเท้ากระต่ายเอาถุงดีวันนี้โชคดีได้หนังหมาป่ามาแลกด้วยผมก็เลือกเป็นหอกนะคือบอกเลยว่าหอกดีเนี่ยเราใช้ยาวๆยันจบเกมได้เลยทีนี้เราก็มีอาวุธป้องกันตัวแล้วฟาร์มของสบายใจขวานดีมาอย่างไวแจ๋วพอได้ขวานดีมาเนี่ยการฟาร์มต้นไม้เอาไฟคริสต์มาสของเราก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะเผื่อแป๊บเดียวก็เก็บไฟครบแล้วได้เวลาไปหาต้นไม้ใส่น้องคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แวะไปกดไลค์ให้พี่บักจิมมี่ด้วยนะอันแน่รู้นะว่ายังไม่กดเผื่อแป๊บเดียวก็ใส่ครบแล้วนะไม่ดู cutscene หรอกเสียเวลาทำเลตรงนี้สวยดีผมน่าจะเอาเป็นที่ตั้งแคมป์ในอนาคตนะแน่นอนว่าตอนนี้เรายังมาสร้างแคมป์ตรงนี้ไม่ได้ต้องหาอาวุธชุดเกราะให้พร้อมก่อนก่อนจะกลับแคมป์ผมก็ได้แวะฟาร์มของก่อนนะได้ของตกแต่งมาเยอะมากคือผมใส่แคมป์ไฟดาวตกไว้นะวันที่สามก็เลยมีอีเวนต์อุกกาบาตตกเดี๋ยวไว้เราไปขุดแร่หาชุดเกราะใส่กันทำมาหุงข้าวเพราะผมยังไม่อยากหิวตุยแน่นอนว่าชุดเกราะในตอนเริ่มเกมนั้นจำเป็นมากผมก็เลยมาฟาร์มแร่ในอีเวนต์ดาวตกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตเราจะได้ใช้แน่แล้วก็จำเป็นมากด้วยพอกลับมาถึงแคมป์ผมก็ได้เริ่มทำการ craft ชั้นวางสำหรับการเก็บแร่เลยนะเวลาที่เราจะเอาไปแลกของเนี่ยก็จะได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่หลงกันด้วยในช่วงวันที่แรกๆเนี่ยก็จะเป็นวันที่ผมฟาร์มของยาวๆเลยนะแน่นอนว่าการที่เราจะอยู่ครบห้าร้อยวันเนี่ยการที่เราเริ่มต้นได้ดีนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งแคมป์ไฟเลเวลเต็มแล้วในวันที่หกเองไวมากจากนั้นก็เก็บแร่ยาวๆอุ้ยได้ไฟฉายสวยเก็บของเก็บของแร่เริ่มเยอะแล้วตอนนี้ในตอนนี้ผมกับคันตูดจังก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะคือผมรับหน้าที่ฟาร์มของในแคมป์ส่วนคันตูดจังก็รับหน้าที่ไปช่วยเด็กทั้งสี่คนขอร้องขอร้องแจ๋วในที่สุดก็ได้ขวานแข็งแกร่งเกมง่ายขึ้นเยอะเลยทีนี้แล้วผมก็แวะไปช่วยเด็กซะหน่อยนะพอดีว่ามันเป็นทางกลับแคมป์ก็เลยช่วยๆไปเลยแล้วกันพอได้ขวานแข็งแกร่งมาเนี่ยผมก็ได้ตัดไม้ไว้ตุนใช้ยาวๆเลยนะต่อมาผมก็ได้วางเตียงนอนขาดเตียงใหญ่ไปอันนึงแต่ไม่เป็นไรค่อยหาแล้วกันทับแปลงแครอทเออกว่าจะได้มาแต่ละแปลงโคตรเหนื่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันลืมรถคู่ใจของฉันไปได้ไงเนี่ยสวัสดีลูกพ่อโอ้แจ๋วยังเร็วเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ผมก็ได้แวะไปทำการประกอบที่ craft แร่ไว้นะไว้เดี๋ยวอนาคตตอนที่ของพร้อมแล้วจะได้มาแลกได้เลยและในที่สุดคืนนี้ผมก็สามารถ craft เตียงได้ครบสี่เตียงส่วนทางด้านของคันตุจังก็ช่วยเด็กครบสี่คนแล้วโอเคต่อจากนี้ก็ชิวๆแล้วแหละแวะไปฟาร์มแร่อุกกาบาตเพิ่มซะหน่อยอยากแลกชุดเกราะได้ไวๆแล้วพอได้แร่มาเยอะแล้วก็ได้เวลา craft ชั้นวางของเพิ่มโอ้ในวันนี้ผมก็ได้ถุงยักษ์ด้วยโอเคแร่เราตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะได้เวลาโยนหินให้แตกจากนั้นก็เอาไปจุ่มลาวาต่อด้วยการจุ่มลงน้ำแค่นี้ก็ได้หิน obsidian ไว้แลกแล้วได้เวลาแลกกล่องรับชุดเกราะใส่ของไปใส่ของไป ปะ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 โอเคเรียบร้อย
เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
เออใช่
คือผมไม่รู้นะว่าชุดเกราะนี้กับชุดเกราะที่ได้จากกล่องแดงเนี่ยอันไหนโหดกว่ากันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะวันนี้ผมก็ได้แวะเอาชุดเกราะไปอัปเกรด
โอ้ดูดีขึ้นเยอะ
พอได้ชุดเกราะแล้วผมก็ไปล่าแมมมอสเพื่อที่จะเอาวัตถุดิบงาแมมมอสไป craft หมวกไดโนเสาร์แต่ด้วยความที่ตอนนี้อาวุธเรายังกากอยู่อันตูจังก็เลยได้ตายลงนะผมก็เลยเปลี่ยนแผนไปหาอาวุธก่อนโดยการที่ไปเล่นอีเวนต์สกีให้ครบสามรอบเพื่อรับของขวัญในอีเวนต์และแล้วของที่ผมเล็งไว้อยู่ก็ได้มาจริงๆผมได้ปืนเลเซอร์เหมือนกับที่หวังไว้
แจ๋วเลยได้เวลาเจอกันแมมมอส
ก่อนจะไปล่าแมมมอสยาวๆผมก็แวะกลับมาเคลียร์ซานต้าที่เป็นอีเวนต์หลักก่อนนะบักจิมมี่เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็น่าจะเล่นอีเวนต์คริสต์มาสอัปเดต part สามกันไปแล้วใช่ไหมทุกคนคิดว่ายังไงมั่งสนุกหรือไม่สนุกส่วนตัวผมก็แอบผิดหวังอยู่นิดหน่อยนะคือมันเป็นอีเวนต์คริสต์มาส part สุดท้ายแล้วผมก็นึกว่ามันจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้หน่อยหลังจากฆ่าซานต้าเสร็จก็เหมือนว่าป้อมปืนของผมมันจะติด bug นะตียังไงก็ไม่พังสักที
ว้ายเกมโง่
รางวัลที่ได้ก็เหมือนจะเป็นกล่องสุ่มทั่วไปนะแต่ดีหน่อยที่มันผลิตตลอดเวลาทุกๆประมาณสิบนาทีแหละมั้งส่วนของที่ drop จากซานต้าเนี่ยก็เหมือนจะเป็นปืน candy นะเสร็จเรื่องอีเวนต์ไปแล้วก็ได้เวลาล่าแมมมอสหาวัตถุดิบทำหมวกไดโนเสาร์ยาวๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมได้ของครบเลยนะพูดไปก็คงไม่มี เอฟ ซี คนไหนเชื่อกว่าที่ผมจะได้งาแมมมอสครบเนี่ยก็ปาไปวันที่สองร้อยยี่สิบเลยนะเอาง่ายๆว่าใช้เวลาหาเกือบร้อยวันเลย เอฟ ซี พี่บักจิมมี่คนไหนสามารถหาของแบบนี้ครบได้นี่คือโคตรเก่งเนี่ย
โอ้และในที่สุดเราก็ได้หมวกมาแล้ว
ไหนดูซิว่าบักคันตูจังใส่แล้วจะเท่เหมือนเราไหม
เอาเป็นว่าผมจะไม่พูดดีกว่าให้ทุกคนตัดสินเอาเองว่าใครเท่กว่า
ผมก็ได้ครับที่อัปเกรดขวานเก็บไว้ด้วยนะ
ต่อจากนั้นก็ไปบุก dungeon
แน่นอนว่าการที่เรามีอาวุธและชุดเกราะดีขนาดนี้แล้วเนี่ยทำให้พวกเราสามารถจัดการพวกลัทธิได้สบายๆเลยและรอบนี้เราก็ได้ของรางวัลจากกล่องแดงมาเป็นเลื่อยไฟฟ้านะถือว่าสวยเลยเพราะว่าผมอยากได้พอดีพอกลับไปถึงแคมป์ผมก็ได้ทำการอัปเกรดเลื่อยไฟฟ้าให้เป็นเคลือบทองทันที
เจ๋งแจ๋ว
พอของเราพร้อมแล้วเนี่ยก็ได้เวลามาดูทำเลที่เราจะสร้างฐานและผมก็ไม่ลืมที่จะแวะฟาร์มของตกแต่งด้วยนะถ้าไม่มีอะไรประดับและฐานไม่สวยคนดูก็จะไม่ให้ผ่านเอาไม่ได้นะโอเคเราเอาเป็นทำเลตรงนี้แล้วกันสวยดีแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมซะหน่อยเริ่มจากการ craft ชั้นวางก่อนเลยจากนั้นก็นำกิ่งไม้มาวางล้อมรอบฐานต่อด้วย craft เครื่องวางแน่นอนว่าเราจะไม่เดินไปมาหรอกนะมันลำบากวางไว้ตรงกลางแล้วกันจะได้เข้าออกง่ายๆหน่อย
โอเคเรียบร้อย
จากนั้นก็ตามด้วยการเริ่มวางเค้าโครงกำแพงแน่นอนว่าตอนนี้ไม้เรายังมีไม่มากพอเราก็เลยวางได้แค่ครึ่งหนึ่งไปก่อนนะไว้เดี๋ยวมีไม้แล้วค่อยมาเพิ่มและในวันที่สองร้อยแปดสิบสามผมก็ได้เริ่มเก็บของในแคมป์เพื่อที่จะเตรียมย้ายเอาจริงๆแคมป์ไฟตรงนี้เราก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่นะผมก็เลยจำเป็นต้องวางชั้นวางล้อมรอบเพื่อกันพวกลัทธิเข้ามาและอีกอย่างก็ยังจะได้เก็บของไปในตัวอีกด้วยคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าถ้าแคมป์ไฟตรงนี้ดับเนี่ยไฟคริสต์มาสของฐานที่เราจะย้ายไปมันก็จะดับด้วยนะมันก็เลยทำให้กวางสามารถเข้ามาทำร้ายเราได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำแคมป์ตรงนี้ให้ปลอดภัยที่สุดเหมือนเดิมไว้ก่อนโอเคตอนนี้แคมป์เสบียงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะได้เวลาตัดไม้ยาวๆคือหลังจากที่ผมตัดไม้ไปครึ่ง map เนี่ยคือผมก็ได้พบเข้ากับปัญหาหนึ่งนะคือกลางวันมันมีเวลาตัดไม้น้อยมากเลยและเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาเวลานี้ไปลงดันค้างคาวหา buff ดีกว่าพอคิดได้แบบนั้นผมก็รีบ craft กระสุนเลยนะแน่นอนด้วยความที่ตอนนี้ชุดเกราะของเราเนี่ยมันพร้อมจะบวกได้กับทุกตัวในเกมอยู่แล้วนั่นมันก็เลยทำให้ผมสามารถใช้หอกโง่ๆของผมเนี่ยตีพวกลัทธิค้างคาวได้สบายๆเลยนะเผลอแป๊บเดียวก็สามารถเคลียร์ dungeon ครบได้แล้วและแน่นอนว่า buff ที่ผมเล็งไว้และลงมาหาโดยเฉพาะเลยเนี่ยนั่นก็คือ buff ที่ทำให้เวลากลางวันเยอะกว่าเวลากลางคืนนะ
เอาล่ะทีนี้ก็จะได้ตัดไม้สบายๆแล้ว
พอกลับมาถึงแคมป์ก็มีพวกลัทธิมาบุกนะ
บอกเลยว่าตอนเนี้ยผมชิวๆเจอใครก็ได้ครับตอนเนี้ย
และเราก็ได้เดินทางมาถึงวันที่ สี่ร้อย สี่สิบห้า คือบอกเลยนะผมตัดไม้เพลินมากจนปาไปหกร้อยกว่าอันแล้วจริงๆผมอยากตัดพันอันนะไม่รู้ว่าด้วยความที่ผมเพิ่งเล่นตอนอีเวนต์อัปเดตหรือเปล่าหรือว่าผมตัดไม้เยอะเกินไปนั่นมันก็เลยทำให้ผม lag มากนะไม่สามารถตัดไม้ถึงพันอันได้จริงๆที่ดูมาถึงตรงนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยนะพี่บักจิมมี่จะได้มีกำลังใจไปอัปเกรดคอมมาอัดคลิปสนุกๆแบบนี้ให้น้องๆได้ดูอีกนะและในที่สุดตอนนี้กำแพงของฐานใหม่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่วางต้นไม้นิดหน่อยแล้วก็ตกแต่งเออแล้วก็พี่บักจิมมี่มีคำถามจะมาถามน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะว่าน้องๆ เอฟ ซี เนี่ยชอบตอนที่พี่บักจิมมี่ตกแต่งฐานหรือเปล่าหรือคิดว่าส่วนนี้มันน่าเบื่อและอยากให้พี่บักจิมมี่ตัดออกไปได้เลยคือพี่บักจิมมี่ไม่รู้เลยว่าน้องๆ เอฟ ซี ที่ชอบคลิปของพี่บักจิมมี่เนี่ยชอบกันเพราะอะไรชอบเพราะว่าพี่ตกแต่งฐานหรือว่าชอบเพราะพี่บักจิมมี่เล่าเรื่องสนุกหรือว่าชอบเพราะบักจิมมี่เล่นกากถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะเออแล้วก็ตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยเป็นตอนที่อีเวนต์เพิ่งออกมาใหม่ๆพอดีนั่นมันก็เลยทำให้คลิปนี้อาจจะมีบางตอนแล้วก็บางฉากที่มัน lag ๆนะพี่จิมมี่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจริงๆสาเหตุส่วนหนึ่งมันก็มาจากที่คอมของพี่บักจิมมี่มันกากด้วยนะน้องๆ เอฟ ซี คนไหนที่เห็นใจพี่บักจิมมี่แล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์แค่นั้นเองพี่บักจิมมี่สัญญาว่าคลิปมันจะดีขึ้นทุกๆคลิปแน่นอนแล้วก็อนาคตเราจะมาเล่นเกมใหม่ๆกันนะไม่ใช่แค่เกมป่าเก้าสิบเก้าคืนอย่างแน่นอนตอนนี้พี่บักจิมมี่ก็กำลังจะหา map ใหม่ใน Roblox เกมอื่นเล่นอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเกมไหนดีน้องๆที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยพี่บักจิมมี่ขอบอกเลยนะว่าน้องๆเป็น เอฟ ซี ของพี่บักจิมมี่ตัวจริงเลยและพี่บักจิมมี่รักทุกคนนะสามารถ add เพื่อนพี่บักจิมมี่มาในเกมและก็สามารถบอกพี่บักจิมมี่ได้เลยว่าเป็น เอฟ ซี พี่บักจิมมี่ก็พร้อมที่จะเล่นด้วยทันทีนะคลิปนี้หรือว่าคลิปหน้าของพี่บักจิมมี่เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนถ้าไม่มีน้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้สำคัญต่อพี่จิมมี่มากเลยนะ
และในที่สุดฐานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยเหนื่อย
ตลกเสียงตัวเองก็โคตรทรมานเลยจริงๆฐานนี้ผมก็สร้างเสร็จช้ากว่ากำหนดมากเลยนะคือตอนแรกผมกะไว้ว่าให้มันไม่เกินห้าร้อยวันก็น่าจะเสร็จแต่สรุปคือกว่าจะเสร็จเนี่ยผมก็ใช้เวลาไปถึงหกร้อยวันเลยนะและมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็สวยมากเลยนะน้องๆคิดว่าสวยไหมก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะพี่บักจิมมี่ตั้งใจทำมากเลยถ้าเป็นเวลาในชีวิตจริงเนี่ยก็น่าจะนั่งทำอยู่ประมาณสองชั่วโมงได้เลยนะ
โคตรภูมิใจ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค ไว้รับของขวัญฟรีนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมไว้นั่งเล่นชิวๆคือจริงๆตรงนี้ก็เป็นตรงหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะให้ผ่านไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ
โคตรชิล
เออใช่แล้วผมก็ได้ปืนหิมะมาตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยนะจะจบคลิปแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลยได้เอามายิงเล่นกับคันตูจังและแน่นอนว่าส่วนที่เราขาดไปไม่ได้ของฐานเราเลยเนี่ยก็คือมุมทำอาหารนั่นเองนะเอาจริงแค่ฐานของเรามีตรงนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ต้องการอะไรแล้วนะ
อยากให้ เอฟ ซี มาเล่นด้วยจังคิดถึงน้อง เอฟ ซี ไม่ไหวแล้ว
ช่วงนี้ก็มีน้อง เอฟ ซี ส่งข้อความมาทักพี่บักจิมมี่เยอะมากเลยนะเอาจริงๆพี่บักจิมมี่ก็พยายามไล่ตอบให้ครบทุกคนอยู่นะแต่ด้วยความที่พี่บักจิมมี่เป็นคนขี้อายก็เลยอาจจะเขินๆอยู่บ้างแต่พี่บักจิมมี่ก็รู้สึกดีใจและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆทุกครั้งที่มีคนจำพี่บักจิมมี่ได้เนี่ยบอกเลยตรงๆนะพี่บักจิมมี่โคตรรู้สึกดีใจเลยอย่างน้อยมันก็ทำให้พี่บักจิมมี่รู้ว่ามีคนชอบในสิ่งที่พี่บักจิมมี่ได้ทำนะตรงนี้ก็จะเป็นทางออกประตูหลังของแคมป์เรานะแต่ด้วยความที่มันเป็นแค่ห้าร้อยวันพี่บักจิมมี่ก็เลยยังไม่มีเวลาไปต่อเติมด้านหลังนะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำพันวันหรือว่าหมื่นวันให้นะ เอฟ ซี ของพี่บักจิมมี่ให้ผ่านหรือไม่ผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะและแน่นอนว่าถ้าให้ผ่านก็กดไลค์ด้วยส่วนทางด้านของแคมป์ไฟเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ได้เอาไว้ใช้เป็นที่เก็บเสบียงแค่นั้นเองก็ดูแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะส่วนตัวคือผมชอบตอนกลางคืนมากๆเลยอ่ะมันทำให้ฐานของเรายิ่งสวยขึ้นไปอีกแต่ว่า งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาแหละเนาะถ้าไม่อยากจะจบคลิปนี้เลยอ่ะ อยากจะทำคลิปยาวๆสักชั่วโมงนึง แต่ว่าถ้าทำคลิปยาวหนึ่งชั่วโมงขนาดนั้นจะมี เอฟ ซี พี่บักจิมมี่คนไหนมาดูไหมเนี่ย แต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่บักจิมมี่ด้วยนะ พี่บักจิมมี่จะพยายามทำคลิปออกมาทุกๆหนึ่งสัปดาห์เลยนะ อย่างน้อยก็หนึ่งคลิป เอาล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าๆก็อาจจะเปลี่ยนไปเกมอื่นบ้างนะเห็นพี่บักจิมมี่เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย
และแน่นอนคำคมปิดคลิปของพี่บักจิมมี่นั่นก็คือ ตั้งใจเรียนด้วยนะ เอฟ ซี ทุกคนจุ๊บว่ะ
ที่พี่บักจิมมี่ไม่ตอบแชท เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าพี่บักจิมมี่ยิงนะแชทมันบั๊กอย่าเห็นไหม